พาไปดูอาชีพโบราณสุดแปลกค่ะเขาบอกว่าสร้างรายได้หลักแสนต่อเดือนเลยนะกับอาชีพตอกเส้นคลายปวดคลายเมื่อยแล้วก็การันตีแบบนี้ค่ะว่าสี่วันเท่านั้นอาการปวดเมื่อยนั้นจะหายเป็นปลิดทิ้งเลยล่ะค่ะ
สั่งน้อยน้อย
โอเคนะ ได้นะนายกนำทำ
นี่แหละค่ะขั้นตอนของการตอกเส้นนะคะแล้วก็เป็นศาสตร์ของการตอกเส้นเพื่อที่จะใช้รักษาอาการปวดเมื่อยของหมอสาวตอกเส้นปราชญ์ชาวบ้านวัย ห้าสิบเจ็ด ปีคุณพกาขวัญแจ๊ะบ่าวใช้พื้นที่บ้านพักของตัวเองนี่แหละค่ะที่อยู่ที่หมู่ที่สองตำบลทุ่งว้านะคะอำเภอทุ่งว้าจังหวัดสตูลเปิดเป็นโรงหมอแล้วก็ช่วยรักษาผู้ที่มีอาการปวดเมื่อยด้วยวิธีการตอกเส้นแบบนี้ล่ะค่ะ จากการพูดคุยของหมอสาวนะคะก็คือคุณพกาขวัญเขาก็บอกว่าได้ศึกษาแล้วก็สืบทอดศาสตร์ตอกเส้นมาจากผู้ที่มีความรู้ด้านนี้โดยเฉพาะอุปกรณ์นี่ก็คือมีไม้งามมีดัมเบลมีเขาวัวมาช่วยในการบำบัดรักษาแต่ส่วนใหญ่คนจะนิยมนี่ค่ะบำบัดด้วยเขาวัวก็คือมากัวซาบำบัดใช้ถูไล่เลือดไล่ลมแก้ลมติดขัดถูตามซอกนิ้วมือต่างๆแบบนี้ล่ะค่ะส่วนข้อห้ามบอกชัดเจนนะคะว่าใครที่เป็นกลุ่มคนที่เป็นโรคมะเร็งสตรีมีครรภ์หรือว่าคนที่ผ่าตัดมาในระยะ หนึ่งถึงหก เดือนตรงนี้นะคะทางด้านของหมอสาวเขาบอกว่ายังไม่รับการรักษาและในช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาดเนี่ยก็ได้มีการหยุดรักษากันไปแต่พอเปิดประเทศต้องบอกแบบนี้ว่าลูกค้าเนี่ยติดต่อกลับมาอยากจะให้มารักษาวันหนึ่งเนี่ย สี่ถึงห้า คนพีคๆหน่อย หก คนก็มีนะคะค่ารักษาเนี่ยคิดค่าบริการครั้งละ ห้าร้อย บาทต่อหนึ่งคนก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆทำให้ตอนนี้เนี่ยมีรายได้ประมาณเดือนละ สี่หมื่น บาทเดือนไหนลูกค้าเยอะเนี่ยรายได้ไปเหยียดแสนบาทก็มีนะคะ เราก็เลยไปสอบถามคนที่มารับบริการรักษาสักหน่อยแล้วกันก็คือคุณเสนีอนันตอัมพรเป็นนายกเทศมนตรีตำบลทุ่งว่าเนี่ยแหละค่ะเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าตัวเองเนี่ยก็จะปวดจะเมื่อยพอปวดเมื่อยก็จะมักใช้บริการตอกเส้นจากหมอสาวบ่อยโดยจะใช้เขาวัวบำบัดเพราะว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยอาการปวดเมื่อยก็จะทุเลาลงไปได้มาก เดี๋ยวพาไปดูลูกค้าอีกหนึ่งคนค่ะเป็นพี่ผู้หญิงเขาก็เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้พอปวดเมื่อยก็ไปหาหมอพอหาหมอก็ได้ยามากินแต่กินแล้วมันไม่หายนะสิก็เลยมีคนแนะนำให้มาตอกเส้นไม่น่าเชื่อสี่วันเท่านั้นอาการปวดอาการเมื่อยมันค่อยๆหายไปค่ะดังนั้นนะคะทางนี้ใครที่มีอาการปวดเมื่อยไมเกรนกระดูกทับเส้นจะอยากลองรักษาด้วยวิธีการตอกเส้นหรือว่าปรึกษาอาการลองโทรศัพท์ไปสอบถามนะเราขึ้นเบอร์ให้หน้าจออาจจะเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะที่จะช่วยให้อาการปวดเมื่อยของเราดีขึ้นก็ได้นะ
น้ำเย็นห้ามกินหลังจากตอกเส้นที่
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ